8 เคล็ดลับป้องกันไตเสื่อม ไตมีลักษณะคล้ายๆเม็ดถั่วแดงนะคะ มีขนาดประมาณ 10-12 เซน อยู่บริเวณด้านหลังทั้งสองข้างของเราค่ะ ซึ่งไตมีหน้าที่หลักๆในการกรองของเสีย ควบคุมสมดุลน้ำและแร่ธาตุในร่างกายของเรานะคะ รวมทั้งสร้างฮอร์โมนด้วยค่ะ ถ้าร่างกายของเรามีของเสียมากมายอาจจะทำให้เกิดไตเสียไตเสื่อมได้นะคะ และอาจจะต้องถึงกับล้างไตค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรมาดูแลป้องกันไม่ให้ไตเสียไตเสื่อมจะดีกว่าค่ะ โดยมีเคล็ดลับ 8 ข้อนี้มานำเสนอนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ งดอาหารเค็ม อาหารที่มีโซเดียมสูง เพราะจะไปเพิ่มการทำงานของไตนะคะ คนไทยเป็นคนที่ติดทานอาหารเค็มนะคะ โดยเฉพาะอาหารแปรรูปต่างๆ อาหารที่เป็นอาหารหมักดอง อาหารกระป๋อง บะหมี่สำเร็จรูป เหล่านี้ล้วนมีโซเดียมที่สูงมากค่ะ ก็จะมีผลทำให้ไตทำงานหนัก พยายามลดงดเลี่ยงอาหารจำพวกนี้นะคะ ข้อ 2 ค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง หรือออกกำลังกายมากมีการเสียเหงื่อเสียน้ำ เพราะถ้าเกิดว่าเสียมากเกินไปอาจจะเกิดภาวะไตวายแบบเฉียบพลันได้ เราสังเกตได้จากสีของปัสสาวะนะคะ ถ้าสีปัสสาวะเข้มจัด แสดงว่าเราขาดน้ำจำนวนมากค่ะ 3 นะคะ ควรมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง และอวัยวะต่างๆของเราแข็งแรงรวมทั้งไตของเราด้วยนะคะ และข้อ 4 ค่ะ ควบคุมน้ำหนักให้ปกติอย่าให้อ้วนเกินไป เพราะคนที่อ้วนมีโอกาสที่จะไตเสื่อมได้เร็วขึ้นค่ะ และข้อ 4 ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เมื่อร่างกายได้รับการซ่อมแซมอวัยวะต่างๆในร่างกายก็ได้รับการซ่อมแซมด้วย ผู้ที่นอนน้อยนะคะ จะมีแนวโน้มที่จะเป็นความดันสูง และจะเกิดภาวะไตเสียไตเสื่อมตามมาได้ค่ะ ข้อ 6 นะคะ งดเหล้าบุหรี่ที่มีพิษต่อร่างกายค่ะ คนที่สูบบุหรี่นะคะ มีโอกาสที่จะไตเสื่อมมากกว่าคนปกติถึง 1.2 เท่าเลยค่ะ และ 7 นะคะ พยายามลดความเครียดค่ะ จิตใจที่ห่อเหี่ยวจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมและเสื่อมเร็ว ฮอร์โมนที่ผิดปกติจะมีผลต่อไต ทำให้ไตเสียไตเสื่อมได้เร็วขึ้นค่ะ และข้อ 8 ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ยา NSAID ยาสมุนไพรบางอย่าง เพราะยาเหล่านี้มีพิษต่อไต อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมามีผลต่อการทำงานของไตและภาวะไตที่แข็งแรง ถ้าไตเราเสียเสื่อมไปนะคะ จนถึงระยะสุดท้าย เกิดไตวายทำงานไม่ได้ อาจจะต้องล้างไตตลอดชีวิต ซึ่งเป็นภาวะที่ทุกข์ทรมานมากค่ะ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามารักษานะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ